พร้อมเดินทางแล้วนะครับ พร้อมเดินทางแล้วนะครับ ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับนี่ครับหนึ่งใบนะครับสองใบนะครับสามใบสี่ใบห้าใบนะครับหกใบเจ็ดใบนะครับแปดใบเก้าใบสิบใบนะครับสิบเอ็ดใบนะครับสิบสองนะครับสิบสามนะครับสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดนะครับสิบแปดสิบเก้ายี่สิบนะครับยี่สิบเอ็ดใบนะครับ พร้อมเดินทางกันดังนี้เลยนะครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับก็จะเริ่มนะครับใส่นะครับซองนะครับ แบบนี้กันก่อนนะครับเพื่อนๆนี่ครับใส่ซองแบบนี้กันก่อนเลยคาดว่านะครับลงนะครับ คาดว่าลงไหมลงครับดีใจมากนะครับนี่คือคือลงนะครับซองขนาดนี้นะครับ ลงนะครับปื๊ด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 นะครับ อ่าลงนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สมบูรณ์แบบนะครับ ลงแบบนี้สมบูรณ์แบบปุ๊บแพ็คเลยนะครับ ตามด้วยกล่องนะครับ ขนาดนี้นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ที่อยู่นะครับ นี้เลย ที่เหลือนะครับ ก็เป็นใบคอนแล้วนะครับ เรียบร้อยครับปริ้นใบคอนก็นำส่งได้เลยนะครับ